สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราพาทุกคนมาสำรวจ Bunnings คร่าวๆ ก็คือถ้าเกิดใครอยู่ใน Australia ก็คงคุ้นเคยกับ Bunnings อยู่แล้วแหละว่ามันเป็นแบบที่ที่มีของสำหรับการสร้างบ้านสำหรับแบบจะตกแต่งซ่อมแซมอะไรพวกเนี้ยเยอะแยะไปหมด แต่ว่าปกติเราก็ไม่ค่อยได้เดินไง เรานานๆทีเรามาเดินเราก็เลยตื่นเต้นเหมือนแบบคนที่ไม่เคยมา <laughs> ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าโหของมันมีเยอะประมาณนี้เลยนะแบบก็คล้ายๆของที่ไทยที่มันเป็นแบบที่มันเกี่ยวกับบ้านๆอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นเรามาหาเก้าอี้เล็กๆเอาไว้แบบปีนเป็นบันไดเล็กๆเนาะ แล้วก็เลยเดินทางดูทางพวกบันไดเป็นพิเศษ อันนี้ก็ไปเดินอีกมุม ความจริงมันใหญ่มากๆ อันนี้จะเป็นตรงที่รถมันขับเข้ามา ก็คือเขาแบบออเดอร์ไว้เข้ามารับ แล้วก็แบบขับออกไปอะไรประมาณนี้ แล้วก็อีกล็อกก็แบบเนี่ยเดินยาว เขาก็จะมีล็อกยาวแบ่งแบ่งเป็นหมวดหมู่เยอะแยะไปหมด แบ่งแบบห้องนอนห้องน้ำ garden เอ่อ พวกแบบอุปกรณ์ภายในบ้านนอกบ้าน ส่วนมากถ้าใครจะสร้างบ้านอะไรเขาก็จะไม่พลาดในการมาเดินดูที่ Bunnings พยายามจะถ่ายให้มันแบบเห็นหลายๆอย่าง แต่ว่าเก็บได้ไม่หมด ก็เก็บได้แค่แบบประมาณคร่าวๆ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้คนอื่นเขาจะตื่นเต้นไหม ความจริงอะคลิปพวกนี้มันเอาไว้ให้คนที่แบบไม่เคยมา ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยได้ดูแล้วเขาก็จะแบบโหเมืองนอกแบบเออประเทศนี้มันมีนะลักษณะประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ประเทศนี้อยู่แล้วเขาก็จะคงจะงงๆว่ามันถ่ายทำไม <laughs> ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเผื่อมีคนตื่นเต้นกับเราอะเนาะ ก็เวลาเราดูคลิปแบบต่างประเทศบางทีดูแบบคนเดินห้างที่อเมริกาเรายังก็โหห้างอเมริกามันเป็นประมาณนี้เลยเหรอเงี้ย ตรงนี้จะเป็นแบบ garden เออก็มีโซน garden เยอะแยะของเยอะแยะขนาดนี้เลย แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆ ถ้าเราแบบอยากทำสวนจริงจังเราก็จะมาซื้อ แต่ว่าของทุกอย่างมันก็ต้องการเนี่ย budget budget เราก็อาจจะต้องมี budget นิดนึง ถ้าเราอยากจะมีบ้านมีสวนมีความสวยงาม เพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างก็ใช่จะราคาน้อยๆนะคะทุกคน สวัสดี Bunnings <laughs> โอเค bye bye จ้า